ดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร อาจารย์มาจากอำเภออะไร
อำเภอมหาชนะชัยยโสครับ
อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร พี่น้องบ้านยางร่นอยู่ไหนล่ะ อ่าหนูมาจากบ้าน
ยางล้น
ยางโล้นอำเภอ อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครโอ้ เรามาก่อนหมู่แต่ว่า ยินดีนะครับยินดีนะ บอกเลยเด้อ ถ้าถ้าผู้ใดมีพี่น้องหรือไปเวลาไปขายยางอยู่กลุ่มไหนก็แล้วแต่ครับนะถ้าอยากจะมาอบรมมาเลย ยินดีต้อนรับเว้าให้ฟังฟรี เพราะกำลังอยากเว้าเข้าใจอยู่ ก็กำลังอยากเว้าเนาะแห่งนี้มาก็โหลแบบนี้แห่งอยากเว้าเข้าใจบ่อ่าแห่งอยากเว้าเนาะต่อไปสิสร้างส้วมติดแอร์ให้นะแม่ตอนนี้ส้วมมันมันก็มีอยู่ไม่ใช่ไม่มีนะต่อไปจะเอาไอ้ ตู้แช่มาพร้อมมาบริการให้ฟรีกินแล้วค่อยหยอดเงิน <laughs> ดีใจครับดีใจมากๆดีใจมากๆวันนี้วันที่ยี่สิบหก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านนายกชื่อ
จิตรกรรมเชื้อคำพด
มาจาก
มาจากอองค์การบริหารส่วนตำบลฝั่งแดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับผม
อันนี้หกมีด
ครับ
ท่านนายกพอใจไหม
โอ้สุดยอดเลยครับถ้าได้
กายกายพอใจแล้ว
เออหกมีดได้ อันนี้ประมาณกี่โลครับนี่
ผมว่าประมาณห้าโลนะ
เออหกมีดห้าโล
อ่าหกมีดนะแต่ว่าไม่ใช่ทุกต้นนะท่านนายกนะเจ้าลองกอดตัวนี้มาดูกอดมาดูกอดดิ
ครับ ถ้า
ลองกอดดูดิ เออ
เออ
เอาเอาเอาท่านนายกลองกอดดูท่านนายกลองกอดดู ลองกอดดิ
ฮะ มันกอดหุ่มบ่
จำไว้เด้อครับเด้อ ยิ่งใหญ่ยิ่งออกครับ
แม่
ต้นยางเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งออกครับ
โอ้ยายจะมีจะขายนะผมได้น้ำหนัก
อ่าถ้าถ้าแต่ว่าไทยไทยไทยดงหลวงนี่ยี่สิบปีจะขายแล้วแม่บอก
คือคน
อ่าเจ้าเล่านิ้วเจ้าทาบบนบนรอยแผลเดียวแล้วเอานิ้วนิ้วทาบดิ
แห้ง
อืม
ดูความหนาของเปลือกครับ
เปลือกก็หนา
ดูหนาของเปลือก แล้วแล้วท่านนายกนะเปลือกเปลือกนี้เนี่ยกรีดรอบกรีดซ้ำสองนะนี่เบิ้งเบิ้งแม่ครับเบิ้งแม่
เปียก
กรีดครั้งที่สองเลยนะนี่
โอ้ยอยู่ดูหลวงเขากิดรอบเดียวจบเลย
อันนี้นี่รอบสองนะนี่เพราะฉะนั้นต้นนี้นะครับท่านนายกดูนะมันจะอยู่ได้อีกห้าสิบหกสิบปีเด้อ ขนาดง่าซ้ำสากกระเบือยังบ่หักเห็นบ่ กิ่งเล็กๆมันยังไม่หักครับเพราะเพราะเวลาเราพ่นน้ำมากันเราพ่นไปสูงๆครับให้มันไหลอาบลงมาเลยให้มันไหลอาบลงมาเลยครับ กิ่งแห้งจะไม่หักลงมา
ครับ
เปลือกจะนิ่มน้ำยางจะเยอะ
อืม
ที่สำคัญเด้อยุงจะไม่มีถามบ้างไหมมียุงไผ่กัดไผ่พ่อโตอยู่บ่มีไหม
บ่มีครับ
ถ้าเป็นเปลือกแห้งรักษายาก รักษายากแต่หาย ออกเป็นคู่ ขนาดของเจ้าพอเป็นโรคยังไม่ออกเป็นคู่เลยแมนบอก
ว่าผมก็เป็นแบบนี้คือกันนะครับ
ฮะ
เป็นแบบนี้คือกัน
ออกไหมออกไหม
ก็มาก
เออนี่นี่ฉีดน้ำหมักบ่อยๆครับฉีดน้ำหมักบ่อยๆ เออแล้วเขาจะดีขึ้นทีนี้มีคนถามนะท่านยกมาดูนี่นะ
ครับ
เป็นหรือว่าเป็นพี่น้องว่าเหรอ มันก็คือคนเป็นโรคเบาหวานโรคความดันนี่แหละ คนเป็นโรคเบาหวานถ้าถ้าหมอรักษาหายแล้ว บ่ขลำกินมันก็เป็นคือเก่าแม่หมอ สวนยางเหมือนกันครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกพ่นน้ำหมักบ่อยๆครับนะสวนยางจะปลอดโรคครับปลอดยุง ชาวบ้านก็จะปลอดหนี้ ถ้าถ้าอันนี้ผู้ทางเบอร์สิบห้านะแม่หมอบอกดูบอกดู เบอร์สิบห้านะนี่ นายกผมถามเจ้าเนี่ยว่าตรงๆเลยถ้าเจ้าไม่ได้มาเห็นเจ้าจะเชื่อไหมเนาะ
ก็บ่เชื่อแหละครับถึงอย่างมาเบิ่งด้วย
อืม
สายตาตัวเอง
นายกบอกลูกน้องถ่ายรูปไปเด้อนายกจะไปว่าวันคนเดียวก็ด่า แค่สองทุ่มเด้อ เอาเอาจำนวนเจ้าถือไว้อ่าเนี่ยยก อ่ามันยังมันยังหยดอยู่นะเนี่ยท่านนายกเนี่ย
ครับ
อันนี้อันนี้รอบสองเด้อกรีดซ้ำเด้อ ถ้ามันบนนิ่มมันดึงแบบนี้บ่ได้
อ่า
นี่นี่นี่เห็นหมดครับเนี่ย
ครับแม่น
ถ้าสาวปีอยู่อยู่ดงหลวงเด้
หายเร็ว
หายแล้วแม่นบอกครับ
แม่นโอ้ยบ่ได้ซ้ำนี้มันน้อยกว่านี้
เออ บ่ได้ซ้ำนี่มันบอก สังเกตงานนะครับเด้อ
มันเบิดนาแล้วก็เบิดน้ำยางแล้วก็ที
มันจะอยู่ได้ฮอด หกสิบเจ็ดสิบปีเด้อเอานายกลองหิวออกไปดิเอาไปชั่งน้ำหนักดูดิแต่ชั่งอยู่ข้างๆเจ้าน่ะเอากล้องตามไปครับ
อันนี้หกมีดเนาะ
ตารางอ่ะหกมีดเอา ลองชั่งมาดู
ห้ากิโลบ่ อืมหกโล
หกกิโล
หก
สองขีด
สาม
กิโลนะ
หักคู่ออก
พอพอ
เขาก็ก็พอดีหกโล
หาก็จะจากสามขีดไปจากสามขีดเออ
เออ
นายกพอใจไหม
ครับ
พอใจบ่
หกมีดหกกิโล
พอพอใจไหม
ครับพอใจแล้วขนาดนี้เนี่ย
อ้าว
เพราะว่าละครึ่งกิโลผมก็ว่าพอ
โอ้ยเหลือเฟือเลยครับแถวผมอ่ะ
คักเติมเลยนะ
แม่นบ่
ครับ
ลองลองชั่งตัวนี้บอกดูอ่ะชั่งตัวนี้บอกดูอ่ะอ่าแล้วนายกหิวไว้ตัวนั้น หิวไว้
ถือไว้เพิ่มนิดนะ
ตอนนี้ก็สิบสี่กิโล
เออ สี่กิโลกว่า
กิโลแปด
กิโล
เอาเอาเอานายกชั่งใหม่อีกที
ครับ
นายกเนี่ยขอโทษ เว้าโซ่ได้บ่
ได้ครับ
ก็โชว์ชัดๆเลยครับ
ลองเว้าลองเว้าภาษาสำเนียงนายกบอกบอกบอกถึงพี่น้องด้วย
เอ่อจางในไม่เธอแต่
หกกิโล
ตำบลพังแดงเธอชวนยางอาจารย์เชม ช่องอ่าข่าวล่อทาง YouTube ไป อาจารย์เชมนี่ ตะชวนยาง เดาะยางล่ออัพ วันละ หนึ่งกิโล ไม่แต่เชื่อหรือเธอเฮด้วยสายตาของตัวเองเปียคณะเธอ ก็ โฮมความเป็นจริงในสายตาวัดด้วยสายตาเห็นต้นยางเห็นอาจารย์เสมด้วยโตเป็นๆก็ถือว่า ไม่นี่เป็นบุญของของของมัดหมดแล้วได้โฮม การ เดาะยางหรือล่ออัพซ้ำในซึ่งมันถือโฮมบอลแหละก็ได้ หากโฮมบอลในเป็นแห่งแรก ก็ต้องขอบคุณอาจารย์เสมเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้ถ่ายทอด องค์ความรู้ และผมก็ไปว่าจะ ส่งเสริม อาชีพ ของพี่น้องตำบลฝั่งแดง
ทำไม่ได้คือนี่
ให้มันได้คืนนี้มาแล้วก็
เรียนนี่ บอบอคิดว่ามันสิเกิดบอคิดว่ามันสิรอด เราวันนี้ เอาไทยบ้านมาปลูกซอยเนาะ ปลูกมองได้อาจารย์มาสั่น ปลูกหิแม่ซัวใส่กับปลูกรถ เพราะบ่คิดว่ามันสิรอด มันผัดรอดบัดนี้ครับนี่นี่ได้กำลังออกดอกนี่กำลังออกดอกนี่ ทีนี้เวลาปลูกทุเรียนเด้อ เอาบักจกขุดสามบาท เอาเบี้ยมันปลูกเข้าไปเอาขี้ไก่มาอ้อมเป็นวงกลมขี้ไก่เขานี่ แล้วเอาน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรคุณเอ็มเลย ใส่บัวหดเอาบนขี้ไก่ยามฝนนะครับปีนี้หดสองเทื่อครับเกิดบัด ลางคนบอกว่าจะต้องเอาดินลูกรังมาเทให้เป็นอ่าเป็นโคลนซะก่อนแม่นบอกครับ ท่านนายกผมถามเนี่ยต้นทุเรียนต้นตะบิดบักหาได้เฮ็ดเห็นมัน <laughs> มันมาจากธรรมชาติทั้งนั้นแหละครับ
ครับ
คุณลูกน้องปลูกทุเรียนใต้กอไผ่ได้จ้างคนมาโค่นกอไผ่ครับเห็นไหมนี่ นี่
อืม
มื้อนี้นะถ้าผมมีเชือกนะผมว่าจะผูกต้นแดงดึงให้ชุมเจ้าดึง
งำบ่ได้บ่อาจารย์
มันหงำมันหงำมันหงำ
เอาที่ที่ดึง
มันหงำ
มักกลางแจ้งอยู่เนาะ
เพราะเพราะไม่คิดว่ามันจะรอดเข้าใจไหมครับ
เออ
เพราะฉะนั้นทุเรียนเป็นเรื่องที่ง่ายเด้อจำไว้เลยพี่น้องเด้อจำไว้เลยนะ
บ่แม่นต่อบ่อาจารย์หมากมันบ่เนี่ย
ฮะ ฮะ
หมากมันบ่มาปลูก
พันลองกิ่งตอนนี้แหละ
โอ้
เออ
สอน
นึกว่าหมากเมล็ดมัน
แต่ว่า แต่ว่า อย่าไปหัวซามันหลายได้ อย่าไปดูแลมันเกินไปนะก็อย่าไปคนโอ้ยเฮ็ดโคคืนเอาแสลนมามุงหูทีตายมั้ง
เออ
แม่นบอก
แม่นแล้ว
เออนี่นี่นี่
แม่นเห็นคือโพดเนี่ยก็ว่าอ้าว
ให้จุลินทรีย์มันดูแลเองครับ
ยิ่งเอาใจยิ่งตายบ่
ให้จุลินทรีย์มันดูแลเอ้าขนาดขนาดยุงยังอยู่บ่ได้เอ้า
บัดนี้น้ำได้ครับ ดูแลซุมื้อบ่หรือว่าจังได
น้ำบ่สิบห้ามื้อให้ทีนึง อ่าอันนี้อันนี้เงาะเงาะโรงเรียนนะอ่ะมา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 
มันบ่ฮอดสิบห้ามื้อซ้ำครับบ่ให้น้ำมันตายก่อนแล้ว
เออสิบห้ามื้อให้ทีนึง กรีดซ้ำเนอะท่านนายกกรีดซ้ำรอบสองแล้วนะนี่
ทำรอบสองแล้วนะที่สองแล้ว
ครับหนาที่สองแล้วเบื้องเปลือกยังยังหนาเป็นนิ้วนะนี่เปลือกยังหนาเป็นนิ้วครับ
ต้นมันใหญ่
ถ้าถ้าอยู่บ้านผังแดงเด้อไปแล้วหนึ่งงานนี่แม่บอกครับนี่ ไปแล้วครับไปแล้วครับ มันมันจะสะสมอยู่ในอยู่ในง่ามนะครับเนะเพราะฉะนั้นเวลา
อืม
เอ่อเวลาเวลาที่ที่ สิพ่นนะสิพ่นเนี่ยเอาเสียมแซะออกนะครับนะเอาเสียมแซะออกครับเอาเสียมแซะออกถ้าถ้ามันหักหลายๆเนี่ยนะ
อืม
มันสิให้ผลผลิตหน่อยลง ยางก็สิอายุสั้นครับจำไว้เลยเด้อ
อืม
แล้วมันสิบ่มียุงเด้อ ในสวนสิบ่มียุงบ้านเจ้าได้ยุงหลายบ่
หลายโพดหลายโพด
บ่ได้แขนไอ้ยากันยุงบ่แขนอยู่บ่
ประจำครับประจำใส่ระบบ
เอออันนี้อันนี้อันนี้บ่ได้บ่ได้บ่บ่มียุงก็อ่ะเดินมาครับมามา
มีมีกระทาบ่มียุงอยู่บ่
เออ